พวกเราจักรคำ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า พวกเราไม่ลืมกันนะครับ เราจะพบกันนะครับ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกหก แกรนด์จามจุรี รีสอร์ทลำพูนนะครับ
ตั้งแต่วัน ที่เราได้เป็นเพื่อนกัน จากเด็กวันนั้น เนิ่นนานผ่านมาแค่ไหน ในความรู้สึกจารึกในห้องหัวใจ ไม่เคยหวั่นไหว รักษาไว้ด้วยมิตรไมตรี อาจจะมี บางคราวที่เราหายไป ก็เพราะช่วงวัย ให้เราต้องทำหน้าที่ ไปมีครอบครัวมีการงานไปตามวิธี นานหลายสิบปีที่คิดถึงเพื่อนอยู่ทุกวัน คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งจากมาไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ไทยถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเรานั้น
อย่าลืมนะครับจักรคำ
ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้น
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สิบสี่เมษายนหกหก
ยังจำได้ด
เดอะแกรนด์จามจุรีรีสอร์ทลำพูนนะครับ
ี มิตรภาพ